เคค่ะ
ค่ะ
นะปีนี้ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีวัตสันรู้สึกยังไงบ้างคะนา
รู้สึกยินดีและดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวัตสันเนี่ยก็อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆเลยเนาะ อย่างตัวด้าเองเนี่ยไม่ว่าจะคิดถึงเรื่องอะไรสุขภาพเอ่ยของใช้ต่างๆ ของใช้ในเรื่องความสวยความงามก็ต้องเข้าวัตสันค่ะ ยังไงก็ยินดีด้วยดีใจด้วยและขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ อ่านได้ก็เป็นนี้ของเข้าเรื่องเลยเนาะเวลามันน้อย
ค่ะ
ด้ามันมีเรียกว่าต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนเนาะ
ค่ะ
แต่มันก็เกิดดราม่าขึ้นมา ยินดีแพรวมากกว่ายินดีวีนาอะไรเงี้ยหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยแฟนคลับของเราคุยกันด้าได้เห็นกระแสไหมครับ
ยินดีแพรวมากกว่ายินดีวีนา
ใช่
ยังไงนะ
ผมก็มองว่าแบบเราไปให้ความสำคัญกับแพรวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยินดียินดีทั้งคู่ค่ะยินดีเหมือนกัน แล้วก็ to each their own เนอะแบบต่างคนก็ต่างความคิดก็ยินดีกับทั้งคู่จริงๆเพราะเราก็ผ่านการประกวดปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมๆกัน เขาก็คือเพื่อนทั้งสองคนค่ะ
หลายคนมันมองไปด้านลบอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรไหมเพราะว่ามันยังมีคนคิดลบกับกับการแสดงความยินดีของเราอยู่จ้า อุ้ยแรง
อะไรก็ผิดไม่รู้ ไม่แค่จะบอกว่า คือบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องมองทุกอย่างไปในแง่ลบอะค่ะ คือ
อะไรนะ
เป็นมันเป็นเรื่อง positive อะ
อ่า
เออคนหนึ่งเป็นเพื่อนทั้งสองคนเลย แล้วเขาก็ได้ตำแหน่งที่คุยเขาจับมือทั้งสองคนเลย ซึ่งด้าเองก็ลงลงยินดีกับทั้งคู่ จริงๆก็ยินดีกับทุกคนที่อยู่บนเวทีเพราะทุกคนทำได้ดีมากๆสวยมาก
แล้วดารู้สึกไงบ้างว่าปีของด้าปี สองพันยี่สิบ top ห้า สุมอกหมดเลย
เลิศ
เออ
มันเลิศเห็นไหม
ไซส์มันไอ้นี่เลยปะ
ปีเรามันปัง
เออ
เออก็ คือทุกคนมีความพยายามแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขา เขาทำให้เต็มที่มากๆอ่ะก็ยินดีกับทุกคนค่ะจริงๆปีสองพันยี่สิบมีอีกหลายคนนะที่มาประกวดอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ก็หลุดเข้าไปเยอะเนาะ แล้วก็อีกนิดนึงคนก็ไปย้อนคำเมื่อก่อนตอนด้าได้เนาะว่าวีนาบอกว่าฝากด้าด้วยแล้วตอนนี้ด้าก็บอกว่าฝากวีนากลับ
ก็ก็นั่นแหละเพราะว่าพี่นาเคยพูดไว้ว่าถ้าได้ถ้าได้ไปจักรวาลฝากด้วยนะตอนจับมือจับมือสุดท้ายแล้วพอปีนี้วีนาได้ก็เลยเหมือนแบบเออ
เออ
ปีนี้ได้ไปแล้วอ่ะก็ฝากด้วยนะรอเชียร์ค่ะรอเชียร์
ก็ไอ้นี่ก็สยบนะบอกชาวเน็ตบอกเงียบๆเนาะ เราไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ค่ะอย่าอย่าคิดไปเองค่ะ มันไม่มีเรื่องอะไรเลย
เออเคลียร์ดราม่าเนาะ
ใช่
อ่ะ
กลับที่ละครนิดนึงค่ะ
ค่ะ
พอช่วงนี้แบบซุ่มถ่ายอยู่เยอะด้วย
ใช่ก็มีถ่ายซีรีส์ควรจะไปดูวัน final Miss Universe เสียดายมากๆ แต่ว่าคิวไม่ลงตัวแต่ช่วงนี้ก็มีถ่าย
เออเป็นไงบ้างเพราะว่าการการแสดงตอนนี้มันถือว่าเข้ามือเราแล้ว
ก็เริ่มเข้าเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสแหละ แต่ว่าก็ได้หลายบท บาทที่แบบจริงเออจะเห็นอแมนด้าในอีกบทบาท
ตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่องคะดา
ตอนนี้มี กำลังจะเปิดกล้องเรื่องหนึ่งค่ะละครช่องสามแล้ว
เออ
ขอหัวใจยังไงใช่ไหม
ก็มี หนังเรื่องหนึ่งด้วยเปิด
เออ
พร้อมๆกันเลย
เออแล้วทำแล้วทำงานเยอะขนาดเนี้ยแล้วดูแลตัวเองไหวเหรอคะดา
ไหวค่ะเออ
หรอดูแลตัวเองได้ใช่ไหม
ได้
จะเข้าคำถามว่าเข้า
เหมือนชงอะไรเลย
<laughs>
หมายถึงเรื่องความสวยเหรอคะ
เออหัวใจหัวใจ
อ๋อหัวใจ
เออ
งงมาก ดูแลตัวเองไหวไหมก็ไหวค่ะ
ไหวเนาะ
ต้องมีคนมาช่วยดูไหมคะ
ดูแล เพราะดูแลเอง
ไม่ต้องมีคนมาช่วยดูนะ
เออ
ไม่มีไม่มี ไม่มีจริงๆงงอ่ะ
สวยขนาดนี้เป็นนางเอกมีมงกุฎ มันไม่มีใครเลยเหรอด้า
ให้ตายเถอะพูดจริงๆนะไม่มีเลยจริงๆมันก็มีมันก็มีเข้ามาบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็
เออเออ
ก็สูงเหมือนเดิม
ต้องตอบแบบนางเอกอ๋อโฟกัสโฟกัสงาน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้โฟกัส ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นแหมเข้ามาให้ดีค่ะแต่ว่าก็ยังเออไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า แต่เข้ามาก็ได้นะ
มาได้ ถ้าเราเลือกเป็นเยี่ยม
โอเคนะ
ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะด้ามองโตก่อนลูก
ค่ะ